ต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ สอง ของ iBiz Insight นะครับ เมื่อตอนแรกนะครับเราเห็นถึงรูปแบบการประมูลของ TV Digital ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนที่ สอง พลาดไม่ได้ครับ วิธีการประมูลครับ หลายคนอาจจะสงสัยและยังไม่เข้าใจว่าเขามีวิธีการประมูลยังไงบ้าง ต้องถามพี่โก้กันต่อครับ
นี้วิธีการประมูลเท่าที่ทางผู้ที่เขาจะลงสนามเนี่ยเขาไปสอบถามกสทชชี้แจงมาบางส่วนเนี่ยนะฮะโดยสรุปเนี่ยคะเนว่าเขาจะแยกการประมูลเป็นสองสัปดาห์แปลกดีเหมือนกันนะ
อืม อืมสองสัปดาห์เลยครับ
อ่าแล้วเขาจะประมูลเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ก็คือถ้าเสาร์จบก็จบ
ครับ
แต่ไม่จบก็อาจจะต่อเนื่องไปวันอาทิตย์ได้แต่จะใช้เวลาสองสัปดาห์
โอ้ ครับ
แล้วก็โดยรูปวิธีการคือไม่ได้ประมูลกันทั้งวันคือสมมติว่ามาประชุมสุมหัวกันพร้อมเพรียงแล้ว
อืม ครับ
จะเริ่มเข้าไปเนี่ยก็จะมีจอคอมพิวเตอร์ให้นะแล้วก็แต่ละกลุ่มก็ไปนั่งหน้าจอ
อืม ครับ
แล้วก็จะเริ่มเคาะราคาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
จบ
จบภายในหนึ่งชั่วโมง
นะหนึ่งจบในหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าในหนึ่งชั่วโมงแล้วยังหาเจ็ดคนไม่ได้สมมติเจ็ดรายยังไม่สรุป
ครับ
ก็ไปต่อวันอาทิตย์
โอ้โห
อ่า ทีนี้สัปดาห์แรกเนี่ยเขาจะเอาช่อง เอช ดี กับช่องข่าวก่อน
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วพอสัปดาห์ถัดมาก็จะเป็น Standard กับช่องเด็ก
อืม
ด้วยเหตุนี้เขาถึงบอกว่า เอช ดี กับข่าวเนี่ยยื่นสองซองไม่ได้
อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็คือเอ่อถ้า เอช ดี กูไม่ได้กูก็มาข่าววะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยต้องเลือกทางใดทางหนึ่งประมาณนั้นแต่ว่ามันก็มีการปรับกฎเกณฑ์นิดหน่อยว่าไอ้ช่องข่าวเนี่ยความจริงเวลาเราบอกช่องข่าวความหมายมันควรจะเป็นข่าวเยอะใช่ไหมคอนเทนต์ข่าวเยอะแต่ปรากฏว่าตอนหลังเขามาปรับลดลงมาเหลือแค่
<laughs> ครับ อ่า ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือมีข่าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นอะไรก็ได้
สาระอย่างต่างๆไป
นะ มันอาจจะไม่อาจจะไร้สาระก็ได้ก็
อ๋อครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ครับ
นะฮะ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข่าวนะฮะ
อ่า
ส่วน เอช ดี ก็แน่นอนส่วนใหญ่ไม่จะเป็น Variety นะฮะแล้วก็
ครับ
Standard นี่ก็ Variety เหมือนกันแต่เพียงแต่เป็นระบบ
อืม
High Def กับ Standard Def นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นช่องเด็กก็แน่นอนช่องเด็กมันก็บอกแล้วมันก็ต้องช่องเด็กนะฮะ
ครับ อ่า
ทีนี้วิธีการเคาะเนี่ยน่าสนใจ
ครับผม
สมมติว่าพอมาพร้อมปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาละเริ่มเคาะกันหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็หนึ่งเคาะก็เท่ากับหนึ่งครั้งของราคาที่จะอัพขึ้นไปคุณณทีนามสกุลอะไรเอ่ยนะ
อืม อืม ทองสุกแก้ว
ไม่ใช่ นักนักนักฟุตบอลแล้ว
พันเอกนาทีนะครับ
พันเอกนทีสุกลรัตน์เนี่ยนะประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กสทเนี่ยเขาก็อธิบายว่ามันคือการประมูลแบบ
ครับผม
beauty contest นะแล้วเขาก็ไปให้ทางแคทรู้สึกว่าจะให้กสท
อืม ครับ
เอ่อเป็นคนจัดการประมูลเอาระบบระบบเข้ามาเนี่ยนะฮะเออแต่นี้วิธีการประมูลเนี่ยพอมาพร้อมเพรียงกันแล้วเนี่ยก็จะเริ่มปฏิบัติการ
ครับ อืม
แล้วก็เคาะราคาก็จะขึ้นตาม ตามไอ้ครั้งละเนี่ยเคาะหนึ่งทีก็ขึ้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนาทีเนี่ยเขาบอกว่ามันคือการประมูลแบบวิ่งมาราธอน
ครับ มีราคาทุกเคาะ อืม
อืมวิธีการเอาเรายกตัวอย่าง เอช ดี แล้วกันอ่าติ้งต่างว่าเขาประมูล เอช ดี กันเนี่ย
ครับ
ราคาตั้งต้นมัน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอเคาะครั้งหนึ่งเนี่ยตามที่เขากำหนดไว้คือเคาะทีหนึ่งเนี่ยสิบล้าน
โอ้โห
คือซีซัวเคาะละมึงนะก็คือเคาะ
ครับ <laughs> ปืนลั่นนี่
เคาะเมื่อไหร่ก็คือสิบล้านเคาะเมื่อไหร่ก็สิบล้านทีนี้ประเด็นมันคืออ้าวแล้วจะไปรู้ได้ไงอ่ะว่าเมื่อไหร่จะชนะจะแพ้กันเนี่ย
สิบล้าน ครับ อ่า ครับ
เขาก็บอกว่าก็จะไปจบที่หนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ
อ๋อเอาเวลาเป็นตัวกำหนด
ภายในหนึ่งชั่วโมง อ่าแต่ความจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นในสภาพการประมูลจริงๆก็คือว่าเนื่องจาก หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านเป็นราคาตั้งต้นเคาะหนึ่งครั้งสิบล้านสมมติว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ พอทุกคนเริ่มต้นปั้งสมมติว่ามีติ้งต่างมีเก้าคนแต่จะมีผู้ชนะแค่เจ็ดอ่ะเอาสิบก็ได้อ่ะสิบจะได้ง่ายหน่อย
ครับผม ครับ
แต่มีผู้ชนะแค่เจ็ดจะต้องมีคนล่วงเนี่ยสาม
อืม อ่า อ่า
สมมุติว่ามีสิบเข้าไปนั่งเคาะกันโดยทฤษฎีก็คือว่าพอเริ่มต้นเคาะปุ๊บทุกคนก็จะเคาะปั๊บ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 ครั้งละสิบ สิบ สิบ สิบเนี่ยไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้มีคนไปทดลองเคาะบอกว่ามันมีกระบวนการมันเนี่ยมันไม่ใช่มาถึงก็เคาะโป้งๆมันจะต้องลากนู่นลากนี่มีเมาส์มา
อ่าครับ
confirm นู่นนี่นั่นเนี่ย
อ๋อ
แต่เขาลองทำกันดูแล้วไป test กันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอากันแบบมือเป็นระวิงเลยตั้งหน้าตั้งตาใส่อย่างเดียวไม่ต้องคิดมากเนี่ยใส่อย่างเดียวกดเต็ม
ครับ <laughs> ครับ
max ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งนาทีเนี่ยจะสามารถเคาะได้สิบครั้ง
โอ้โห เหมือนเล่นเกมเลยนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆหนึ่งทีมีหกสิบวิใช่ไหม
ครับ
ก็เท่ากับหกวินาทีหนึ่งเคาะหกวินาทีหนึ่งเคาะหกวินาทีหนึ่งเคาะอันนี้แบบตั้งหน้าตั้งตาเคาะเลยนะแต่ในทางปฏิบัติมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมอืม อ่า ครับ ครับ อืม อืม
นะมันก็คงจะอาจจะช้าหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นการวิ่งมาราธอนเนี่ยนึกภาพง่ายๆอย่างนี้ก็คือว่าพอคนสิบคนไปนั่งอยู่ในห้องแล้วพอเริ่มเคาะปั้งปุ๊บทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีตัวเลขในใจของตัวเองมาว่าฉันจะสู้ไปถึงราคาเท่าไหร่
มีกระบวนการคิดทบทวนนิดนึง อืม ครับ
แต่นี้เขาก็จะเริ่มเคาะเคาะเคาะในระหว่างที่เคาะเนี่ยมันจะมีการประมวลผลอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้สถานะบนหน้าจอเราเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม ว่าตอนนี้เราใช้เงินไปเท่าไหร่
เราจะรู้ว่าไม่ใช่ไอ้นั่นคุณรู้ของคุณเองหนึ่งเคาะคุณบวกสิบนะ
<laughs>
แต่ว่าคุณเขาจะโชว์ให้เห็นแค่ว่าเรายังอยู่ในในในลู่วิ่งอยู่เปล่า
อ๋อ
ก็คือว่าถ้าคุณยังอยู่ในลู่วิ่งเจ็ดคนเนี่ยก็คือหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ถ้าคุณยังอยู่ในลู่วิ่งชื่อคุณก็จะยังมีอยู่ในลู่วิ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคาะช้าสมมติคุณเริ่มเคาะช้า
อ๋อ อ๋อ ครับครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าอยู่ๆชื่อคุณหายไปสมมติตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยคุณอยู่ชื่อมันมีแต่เขาไม่ได้บอกอันดับนะเขารู้แค่ว่าคุณจะรู้แค่ว่าคุณยังอยู่ในลู่วิ่งเจ็ดม้าเจ็ดตัวเนี่ย
อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเอ่ออยู่ๆเกิดเฮ้ยชื่อชื่อกูหายไปไหนวะแสดงว่า
<laughs>
มันมีคนแซงคุณไป
อ่าอ่า
อ่าคิดง่ายๆมันเออมันก็คงถี่กว่า
มีคนกดถี่กว่า
หรือมันอาจจะไม่ได้กดถี่คุณอาจจะถี่ตอนแรก
อ๋อ
มันก็ทำให้คุณเนี่ยไปอยู่อยู่ในม้าเจ็ดตัวนั่นแต่ว่าพอเกิดคุณเริ่มช้าลงปุ๊บเนี่ยมันมีไอ้ม้าตัวอื่นเนี่ยที่มันเริ่มเคาะแซงคุณ
ครับครับ อ่า อ่า
มันก็หมายความว่ามัน ราคามันต้องมากกว่าคุณน่ะถ้าคิดง่ายๆ
ครับครับ
คือมันไม่งั้นคุณจะตกลงมาได้ไง
อ่า อ่าครับ
เมื่อราคา คุณหายไปจากจากลู่วิ่งปุ๊บแสดงว่าชิบหายแล้ว <laughs> ราคาเรามันมันแพ้เขาแล้วคุณต้องเร่งเคาะต่อ
น้อยกว่าชาวบ้านครับอืม อ่า
คราวนี้คุณจะเบิ้ลเร็วขนาดไหนแล้วแต่คุณ คุณก็เบิ้ลไปเรื่อยๆ จนกว่า คุณจะกลับมาบนลู่วิ่ง
ครับ
เจ็ดตัว ก็เนี่ยจะสู้อย่างนี้กันไป
อืม อ๋อ
แล้วก็ภายในหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีว่าเจ็ด
เจ็ดผู้เล่น
ตัวเนี่ยมันเหลือใคร
ครับ อืม
ไอ้ที่เหลือร่วง
จากอีกสามก็ล่วงไป
ก็ร่วงไป สมมติกรณีว่ามีคนไปไปไปแข่งสิบคนในในกลุ่ม
อ่า มีสิบคน ครับ
เอช ดี ที่ว่า
อ่าอ่า
เนี่ยมันก็จะระทึกใจพอสมควรใช่ไหมว่าเฮ้ย
ครับครับ
สมมติเราบอกว่ามาถึงไม่สนใจแล้วว่ากูใส่เต็มแม็กก่อน
ซัดก่อนเลย
คุณใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณยังอยู่บนลู่วิ่งไปเรื่อยๆ แต่ในนี้ยิ่งเวลาผ่านไป ถ้าเกิดคุณเคาะเกไม่ยั้งไปเรื่อยๆเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะเสียโอกาสเช่นคุณอาจจะใส่ราคาเต็มแม็กเร็ว
อ่า ครับ
แล้วก็ปรากฏคุณโด่งเลย จริงๆคุณอาจจะอยู่อันดับหนึ่งเลยคือเสนอราคาเวอร์สุดๆ
อืม อืม ครับ
ไปอยู่อันดับหนึ่งอยู่งั้น มันก็คาอยู่ มันไม่บอกไงว่าคุณอยู่อันดับไหน
อ่า
คุณรู้แต่ว่าคุณยังอยู่ในลู่วิ่งแต่คุณไม่รู้ว่าไอ้คนอื่นเนี่ยเขาเสนอเท่าไหร่
อยู่ในลู่วิ่งอยู่ครับ ครับ
ทีนี้บางครั้งราคาคุณอาจจะเวอร์ แล้วคุณก็ได้แบบเวอร์ไป
อืม
แต่สำหรับบางคนที่อาจจะบอกเฮ้ยเรา conservative หน่อยเว้ย เราเคาะช้าก็ได้นะเราก็ค่อยๆเคาะเคาะเคาะแต่เมื่อไหร่ที่คุณหลุดลู่วิ่งปุ๊บแสดงว่าเอาละเราเออคุณก็จะเริ่มปั๊มคุณก็จะปั๊มใส่เข้าไปเรื่อยๆ
อืม คอยปั๊ม ครับ
ทีนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนต้องมีตัวเลขในใจ
อ่า
ว่าเฮ้ยเราจะสู้ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างสมมุติว่ารูปธรรม ราคา เอช ดี เราว่ากันที่ เอช ดี ก่อน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ
ครับ
ล้าน หนึ่ง
อืม
พันห้าร้อยสิบ ล้านเนี่ยเขาประเมินกันนะ บนตัวเลขว่าอาจจะสู้กันครั้งละสิบเนี่ยป๊อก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 ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเลข average ที่น่าจะสู้กัน แล้วน่าจะได้อยู่ในเกณฑ์สักเท่าไหร่
ครับ
มีการประเมินเดิมเนี่ยผมประเมินสัก สองพัน
อืม
ก็คือจาก หนึ่งพันห้าร้อยสิบอาจจะ
สองพันล้าน
เอ่อ สองพัน ล้านเนี่ย make sure ว่าได้ แต่หลายคนบอกไม่ถึงหรอกอาจจะอยู่ราวๆ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ก็โอแล้ว
อืมอืม
ก็น่าจะอยู่อยู่ละพอเอาตัวรอดได้แล้วหนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
นี่อาจจะ
อืมอืม
เอานะอยู่แถวที่ห้าที่หกก็ยังดีแต่ถ้าใครบอกว่าเอากูซัด
<laughs> ครับ
สองพัน เลยวะ
อืมอืมอืม
จะได้เบาใจก็โอเคก็
เอาแน่นอนไว้ก่อน
อ่าทีนี้ก็จะสู้กันลักษณะอย่างนี้นะส่วนช่องอื่นๆ
ครับ
เช่น เอส ดี เนี่ยราคาตั้งต้น สามร้อยแปดสิบ เคาะครั้งละห้าก็เต็มที่ก็อาจจะไปอยู่แถวๆห้าร้อย
อืมอืม อืม
นะฮะ
ครับ
ช่องข่าว สองร้อยยี่สิบ ก็มีการประเมินตัวเลขว่าก็น่าอยู่แถวห้าร้อย
ห้าร้อยเหมือนกัน
ระหว่างเอส ดี กับช่องข่าวเนี่ยไม่แน่ว่า เอส ดี อาจจะเกไปถึงประมาณเจ็ดร้อยอาจจะอาจจะได้นะฮะ
อืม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  ครับ
ช่องข่าวน่าจะอยู่แถวแถวห้าร้อย
อืม
น่าจะพอมีลุ้นละนะแล้วก็ช่องเด็กก็ไล่เรียงมาสักสามร้อยอะไรแบบนี้นะทีนี้
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันยังอยู่บนสมมติฐานหลายอย่างเช่น มันจะสู้กันดุเดือดขนาดไหนนั่นเรื่องหนึ่งแล้วก็เราต้องไม่ลืมว่าไอการเสนอการราคาเข้าไปเนี่ย
อืมอืม
มันเพื่อสัมปทานสิบห้าปี
ครับ
เพราะนั้นตัวเลขมันอาจจะวิ่งไปมากกว่าที่ผมคิดก็ได้
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทุกคนต้องไปคิดแล้วมันยังต้องมีค่าจ่ายไอ้ค่าเช่าโครงข่าย ค่า operation ของตัวเองที่ต้องผลิตรายการตั้งสถานีตั้งทำนู่นทำนี่เนี่ยสนนราคาเนี่ยอย่างช่อง
อืม ครับ อืม
เอช ดี เนี่ยเขาบอกว่ารวมการลงทุนกันจริงๆเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน
โอ้โห
ที่จะต้องต้องมีเงินอยู่ในมือ ห้าพัน ล้านจะไปกู้มาจากไหนไม่รู้ล่ะแต่การลงทุนครั้งนี้คือร่วมๆ
ครับ
ห้าพัน ล้าน
ภายในสิบห้าปี
แล้วก็ทำมาหารับประทานไปสิบห้าปีนะฮะ
ครับ
ก็น่าคิดนะแล้วก็
อืมอืม
คงจะ เดิมเนี่ยผมเคยคิดว่ามันน่าจะสู้กันดุเดือดเลือดพล่านพอสมควรแต่พอเห็นการยื่นเอ่อไม่ใช่ยื่นซื้อซองไปแล้วก็ลองจำแนกกลุ่มออกมาจริงๆแล้วเนี่ยกลับพบว่าอาจจะไม่ค่อยแข่งกันเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันถูกแยกล็อกหวยล็อกมันลงกันไปเพราะว่าพอลองไล่เรียงบริษัทจริงๆในแต่ละบริษัทมันสามสิบสามบริษัทใช่ไหมซื้อไปสี่สิบเก้าซองดูซองเหมือนเยอะ
อ่าครับครับ ครับ
แต่ว่าไปดูกันจริงๆแล้วเนี่ยจากสามสิบสามบริษัทแล้วแยกเป็นว่าบริษัทในคงในเครืออะไรกันเนี่ยนะปรากฏมันเหลือประมาณยี่สิบห้าเองอะ
ครับ อืม
เท่าที่ผมลองเช็คดูแล้วช่องมียี่สิบสี่อะ
ครับ
มันก็จะมีคนที่
อกหัก
อกถ้าคิดเร็วๆอย่างนี้คืออกหักเจ้าเดียวแต่ว่ามันมีบางคนที่อาจจะเอาสองสองช่อง
ใช่ ครับ
เช่นบางกลุ่มอาจจะบอกว่ายกตัวอย่าง เอ็ม คอท เงี้ย
อืม
เอ็ม คอท ก็อยากจะสู้ทั้งช่องเอ่อตอนนี้ เอ็ม คอท ต้องเลือกใช่ไหมระหว่าง เอช ดี กับช่องข่าว
ครับ
จะยื่นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า
อืม
เขาท่าทางคงจะเอา เอช ดี
อืม
ขณะเดียวกันเอ่อ เอ็ม คอท ก็คงอยากได้ช่องเด็ก
ครับ
นะฮะแล้วก็ในกรณีเกิดซวยอกหัก จากการประมูล เอช ดี ก็จะวิ่งเข้ามาที่ เอส ดี อะไรเงี้ยเพราะนั้นบางครั้งก็
อืม
ก็ดูไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ มีการแข่งขันในลักษณะที่บางเจ้าอาจจะยื่นมากกว่าหนึ่งซอง
ครับ
เพราะฉะนั้น ตัวผู้เล่นจริงๆแล้วในแต่ละ แคตตากรีเนี่ยก็จะมีมากกว่าไอ้สิ่งที่ที่เขาจัดสรรไว้เช่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเนี่ยก็อาจจะค่าเฉลี่ยแต่ละ
อืม ครับ
กลุ่มนี้ก็อาจจะสิบ สิบ สิบ
อืม
แล้วก็เจ็ดหรือห้าอะไรแถวๆนี้ที่จะไปแข่งกันเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่มันซื้อซองไปใน
ครับ
เอช ดี เนี่ยถ้าแยกมาเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย มันซื้อซองไปสิบสองซอง
อืม
นะฮะมีช่องให้เลือกเจ็ดถ้าเราคิดก็เหมือนต้องมีคนล่วงไปห้า
ครับ
ถูกไหมฮะ เอ่อ เอส ดี เอ่อซื้อซองกันไปสิบเจ็ด
อืม
ก็ดูเยอะนะแต่ว่ามีช่องแค่เจ็ด
ครับ
เท่ากับต้องล่วงไปตั้งสิบ
สิบ
นะฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในสิบที่อาจจะต้องล่วงเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันมันมันอาจจะมาได้ที่ เอช ดี ไปเลย
อืม ครับ
เพราะนั้นมันก็ไม่มายื่น เอส ดี แล้วในเมื่อฉันได้ เอช ดีฉันก็ไม่เอา
อืมอืม
เอส ดี อะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นสิบเจ็ดเนี่ยก็จะหายหายไปจากการที่มีคนได้ เอช ดีไปนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนช่องข่าวเนี่ย ก็ทำนองเดียวกันบางคนเนี่ยก็บอกว่าฉันมายื่น เอส ดี เอาไว้ แล้วถ้าเกิดฉันได้ เอส ดี ฉันก็ไม่เอาช่องข่าวหรือฉันได้ช่องข่าวฉันก็ไม่เอา
ครับ
เอส ดี อะไรแบบนั้นเพราะนั้นมันก็มันก็จะเกลี่ยไปเพราะว่าช่องข่าวเนี่ยมันประมูลสัปดาห์แรก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเอ่อเผื่อเหลือเผื่อขาด
ครับ อืม
เวลาคุณประมูล เอช ดี สมมติคุณยื่นสอง เอช ดี ไปแล้วคุณไม่ได้ในเสาเสาเสาแรกนะ
ครับ
ก็เอาไม่เป็นไรทำใจเอาเอา เอส ดี ก็ยังดีวะพอเสาถัดมาก็มายื่น
อ่า
เอส
อ่า
ดี ทำนองเดียวกันในสัปดาห์แรกถ้าเกิดยื่นข่าว แล้วไม่ได้
อืม
ก็สัปดาห์ถัดไปกู้ก็มายื่น เอส ดี
แก้ตัวใหม่อาทิตย์หนึ่ง
อ่ามาแก้ตัวที่ เอส ดี ใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเข้าใครกันก็เนี่ยแหละ เอส ดี เนี่ยจะเป็นสมรภูมิเดือดพอสมควรเพราะว่าในกรณีที่ใครอกหักจากเอชดี
อ๋อ สนามคนอกหัก
กับช่องข่าวเนี่ย
ครับ
จะมาถล่มกันที่ เอส ดีเพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดมันสมประโยชน์กันเช่น
อืม อืมอืมอืมหลังชนฝากันแล้ว
เอช ดี ก็กลุ่มตัวใหญ่ก็ก็ได้ไป
เอาไป ครับ
ไอ้กลุ่มตัวใหญ่ก็ไม่มาประมูล เอส ดีให้เสียเวลาแล้วเพราะฉะนั้นก็ตัดกลุ่มตัวใหญ่ทิ้งไป
อืมอืม ครับ
ไอ้ผู้เล่นที่จะมาแข่งใน เอส ดี ก็น้อยลงขณะเดียวกันถ้าเกิด
อ่า
ได้ช่องข่าวแล้ว กลุ่มตัวใหญ่ที่อยู่ในวงการข่าว
ครับครับ
ได้ช่องข่าวเรียบร้อยสมความปรารถนากูก็ไม่ประมูล เอส ดี แล้วจะมาประมูลทำไม
อืม อืม
เพราะนั้นก็จะเริ่มตัดตัวเลือกของคนืที่ได้
อ ม
เอช ดี กับช่องข่าวในสัปดาห์แรกไป
ครับ
เพราะนั้นตัวละครในในการประมูล เอส ดี ก็จะหดหายจากที่มาซื้อไปตั้งสิบเจ็ดซอง
ครับ
มันก็จะวูบไปก็จะเหลือไม่กี่ราย
อืม
เพราะนั้นค่าเฉลี่ยต่อรายที่ที่ผมเดาเนี่ยไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ครับ
จะมีคนยื่นกันจริงๆก็ประมาณสิบ สิบ สิบ
อืม
แล้วก็ช่อง เด็กก็อาจจะเหลือที่จะประมูลจริงๆก็อาจจะสักมาเหลือสามใช่ไหมอาจจะประมาณห้าหรือหกรายเท่านั้นแหละที่จะมาแข่งกัน
ครับ อืม
แล้วก็อย่างที่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเริ่มลงหวยมันจะลงล็อกไปเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยด้วยเงื่อนเวลาเนี่ยนะถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยซื้อซองกันไปตั้งแต่สิบถึงสิบสอง กว่าจะมายื่นซองว่าฉันเอาแน่เนี่ยยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบเก้าแล้วก็มีกระบวนการต่างๆนานากว่าจะไปประมูลจริงๆเนี่ยไปนั่งเคาะกันจริงๆเพื่อสู้ราคากันเนี่ยล่วงเอาไป
อืม
ราวๆปลายธันวาหรือต้นมกรา
อืมอืม
ระหว่างนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร มันก็ล็อบบี้กันฝุ่นตลบเพราะว่าอะไรทุกคนไม่อยากจ่ายแพง
ครับ
เมื่อไม่อยากจ่ายแพงก็จะเริ่มเฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ย
เอาพี่เอาช่องไหนบ้าง
อ่า
เหลือช่องนี้ไว้ผมนะ
ไอพี่สู้จริงว่าอ่ามันก็จะเริ่มมีการสืบค้นกันว่าเฮ้ยตกลงมันเอาไงไม่เอายังไง
อ่า <laughs> อ่า อ่าครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันจะยื่นอะไรแน่วะ
ครับ
ท่าทางมันซัดเต็มว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม
จะประเมิน
ประเมินคู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้กันเป็นระยะระยะแล้วเอ่อเนื่องจากเกมนี้เนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทุนนิยมอ่ะ มันก็จะเริ่มมีการ คิดกลยุทธ์ win-win situation
อ่า
เมื่อ win-win เนี่ยมันก็ไม่ยากอะไรอ่ะการจะ
<laughs> ครับ
win-win ก็คือก็รู้กันว่าเฮ้ยตกลงเอาไง
อืมอืมถึงยอดก็เงียบเงียบไว้บ้างอืม
อ่า บางคนเนี่ยพูดถึงขนาดว่าที่สุดแล้วเนี่ยพอตัวละครมันเหลือน้อยเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนแบบเผลอๆเนี่ยมันลงล็อกเจ็ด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 แล้วล่ะแต่เอาตัวละครบางตัวเนี่ยมาลงให้มันดู
อืมอืม
มีการแข่งขันหน่อย
ครับ
แล้วก็จริงๆรู้ว่าไอ้นี่มันไม่สู้หรอก
อืม
อ่าก็เพื่อให้มันทุกอย่างมัน go on เช่น
ครับ
คุณก็มาประมูล เอช ดี หน่อยละกันแล้วก็เดี๋ยว เอส ดี ฉันไม่เอาหรอกอะไรแบบนั้น
อืม อืม
คุณมาประมูลข่าวหน่อยละกันแล้วเดี๋ยว
อืมอืม
เอส ดี ฉันไม่เอาหรอกก็เริ่มมีการคุยกันนะอืม
อืม อืมอืมอืม
ก็เนี้ยระหว่างเนี้ย ช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงล็อบบี้กันอุตลุดแล้วก็ประเมินไพร่พลบางกลุ่มอาจจะบอกกูไม่คุยกับใครอ่าก็อันนั้นก็แล้วแต่อ่า
ครับ อ่าครับ
อันนั้นก็เขาอาจจะบอกเขากบไตเขาไม่เอาเขาไม่เปิดเผยไม่ปล่อยมุก
อืม อืม
แต่บางกลุ่มก็เริ่มคุยกันอืมแต่มันก็มีไฮไลท์หลายอย่างว่า
ครับ ตอน ครับ
เอ่อตอนหน้าเนี่ยผมจะฟันธงให้เลยว่ากลุ่มไหนจะจะจะได้ในแต่ละแต่ละเอ่อ
อ่า ครับ
category
อืมอืม
เอาว่า บวกลบ ผิดพลาดไม่เกินสองราย
ไอ้ยะ
อืมฟันธง
โอ้
แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจที่ต้องพูดถึงนิดหน่อยที่
ครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะคือกรณีของช่องเจ็ดกับ จันเขาใช้ชื่ออะไรนะ
จันยี่สิบห้า
จันยี่สิบห้าของคุณสุรางเปรมปรีหรือคุณนายแดง
ครับ ครับ
ว่า เป็นปฏิบัติการที่โหดเหี้ยมอำมหิตครั้งหนึ่งของคุณนายแดง
อืม โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วก็
ครับ
อาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องกลุ่ม True นิดหน่อยว่า
อืมอืม
ว่าเอ๊ะ True เนี่ยจะเอาอะไรไม่เอาอะไรอันนั้นก็เป็นตัวละครแล้วก็รวมถึงกลุ่มอื่นๆว่าดูจะสู้อันไหนไม่สู้อันไหนเดี๋ยวมาว่ากันตอนหน้าห้ามพลาด
ครับ ครับ ครับครับคุณผู้ชมต้องวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าตอนหน้าใครเป็นใครในสมสมรภูมินี้บ้างครับ